อยากเห็น MC สาวว่าอยู่ไหนคะ อยากพบ MC สาวอะค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญ MC สาวเชิญครับ MC เฉา เฉาเฉาโฉหรือเปล่าเราเนี่ยเขาเรียกหา MC เฉาเฉาโฉอย่าบอสสิเอ้ย
อะไร อะไรนะคะบอสบอสรู้ อ๋อไม่บอสนะคะค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะค่ะสวยไหมคะ
สวย
อยากถามว่า
ค่ะ
ความสวยนี้หนูได้จากใดมาคะ
อ่าถามในที่นี้หนูก็ต้องตอบว่าแอมมิเสริมสร้างให้เลยสิคะคุณ
โอ้
เอ
แม่
ยตบมือให้แอมนิดหน่อยค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หทัยรัตน์นิวัฒนากุลนะคะ อายุ 81 ปี 6 เดือน เป็นข้าราชการบำนาญของจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่มาอยู่ตรงเนี้ยมีใครเคยได้ฟังแล้วบ้างคะ ถามแล้วกันว่าโรคที่เคยฟังแล้วแจ้งให้ทราบนั้นมีโรคอะไรบ้างคะ
หนูจำได้ว่าเยอะมากเลยค่ะคุณแม่
เยอะ
หัวใจไขมันความดันเกาต์ไทรอยด์
อืม
นิ่ว
อืม
สรุปแล้วสุดท้ายคือมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
อืม
สาเหตุที่รู้ว่าเป็นมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะนี่เพราะฉี่เป็นเลือด
อืมดูสิ
ฉี่เป็นเลือดอยู่นานนะคะ เสร็จแล้วไปหาหมอหมอก็รักษานิ่ว รักษาอยู่นานมันก็ไม่หาย จนกระทั่งหมอขอส่องกล้อง นะคะ พอส่องกล้องปั๊บก็บอกว่า มันคือมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
ครับ
นะคะพอเป็นมะเร็งในกระเพาะ